น็อต วิศรุตไปกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องชายน้องสะใภ้สะดุดตาออร่าพ่อมาก น็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำกับน้องชายและน้องสะใภ้สะดุดตาออร่าพ่อหล่อมากต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่อารยาที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความฮอตก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกทั้งปัจจุบันสาวชมพู่นั้นยังมีชีวิตที่ดีราวกับเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้หลังแต่งงานกับสามีน็อต วิศรุตกระทั่งได้มีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุและน้องแอบิเกลมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่และต้องบอกเลยว่างานนี้ดูเหมือนว่าคุณพ่อน็อต วิศรุตกลายเป็นคุณพ่อลูกสามดูจะหล่อและออร่าพุ่งจนทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแซวทุกครั้งที่ลงรูปว่าพระเอกบางคนยังต้องชิดซ้ายไปเลยเมื่อเจอพ่อล่าสุดทางด้านโน้ตวิเศษได้ออกมาโพสต์คลิปหลังได้พาพี่ชายน็อต วิศรุตและภรรยาแพทริเซียกู๊ดไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านประจำโดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าสะดุดตาความหล่อพ่อน็อตออร่ามากๆเลยทีเดียวโดยทางด้านโน้ตวิเศษได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ทานประจำมาตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่เลยครับ